ครับคุณผู้ชมครับมาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยนะครับวันนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้าเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับสตรี นั่นคือว่านชักมดลูก ตราเทียนทองคู่นะครับซึ่งมีส่วนผสม
แก่นขี้เหล็กเทียนดำเปลือกมะรุม โกดเชียง ว่านน้ำโพ ว่านมหาเมฆแล้วก็ว่านสากเหล็กดอกคำไทยดีปรีผิวมะกรูดแล้วก็ฝักส้มปล่อยหรือว่าจะเป็นดอกคำฝอยว่านชักมดลูกกระเทียมแล้วก็ขมิ้นเครือนะครับ
เป็นส่วนผสมสำหรับว่านชักมดลูก หลายท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็ทานวันละหนึ่งแก้วนะครับนะก็เป็น ยาบำรุง ท่านชายหรือว่าสุภาพสตรีได้นะครับนะก็ โทรศัพท์เข้ามานะครับนะเรา จัดส่งให้ท่านนะครับ ขวดหนึ่งนะครับขวดหนึ่ง หนึ่งพันบาทนะครับขวดนี้นะครับ ทั้งหมด มีส่วนผสม เยอะมากนะครับนะที่เป็นส่วนผสมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ว่าน ที่มีบรรจุอยู่ ห้าพัน ซีซีนะครับตัวนี้นะครับ แล้วมาอีกอันหนึ่งซึ่ง จะแนะนำก็คือเป็นชานะครับนะชาเพื่อสุขภาพแล้วก็เป็นชา ของเกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะนะครับนะซึ่งเป็นชาอินทรีย์ อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือครีม แล้วก็สบู่นะครับทา เพื่อผิวหน้าผิวกายแล้วก็ซ่อนเร้นลับนะครับทั้งชายหญิง นะครับสะอาดแล้วก็หอมนะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับอีกอันหนึ่งคือกาแฟ ซึ่งเป็นกาแฟที่มีส่วนผสม ทั้งหมดนะครับ สามสิบสองชนิด ที่เหมาะนะครับสำหรับท่านที่ มีปัญหาเกี่ยวกับ สี่สิบเอ็ด โรคด้วยกันไม่ว่าจะเป็น
เบาหวานริดสีดวงอ้วนผิดปกติกล้ามเนื้อกระตุกซึมเศร้าเหน็บชาไมเกรนปวดประจำเดือนสมองพิการลมชักติดมอร์ฟีนนะครับเบื่ออาหารอาการติดยาเสพติด
ทุกยี่ห้ออันนี้แนะนำนะครับสำหรับกาแฟ ในกล่องหนึ่งนะครับจะมีทั้งหมดนะครับเป็น เป็นราคาที่เราจำหน่ายนะครับนะกล่องละ เก้าร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับนะพร้อมกับค่าจัดส่งทั้งหมดนะครับซึ่งจะมีบรรจุนะครับให้ท่านอยู่สิบซองด้วยกัน เราก็จะชงให้ท่านดูนะครับว่า วิธีการชงก็ในซองเป็นอย่างนี้นะครับก็ชงแล้วก็คนไป นะครับซอง นี่ครับเป็นกาแฟ ที่ผสม ง่ายๆคือผสมสมุนไพร ที่หายากนะครับนั่นก็คือสมุนไพรกัญชานะฮะที่ผสม ผสมเข้าไปนะครับ ก็ อันนี้เป็นรสที่ค่อนข้าง จะบางเบานะครับแต่ว่าถ้าอีกตัวหนึ่งสำหรับท่านที่เป็นโรคสายตานะครับใช้ตัวนี้นะครับมีเครื่องหมายฮาลาลเรียบร้อยนะครับราคาเดียวกันดูนะครับ ก็ ซองจะเป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้ ครับ ทั้งหมด เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพผสม สมุนไพรกัญชานะครับ ผสมสมุนไพรกัญชา โทรศัพท์เข้ามาครับศูนย์ แปด เก้า แปด สาม แปด สาม สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม แปด สาม สาม ห้า สาม สำหรับ ชานะครับ ชาตัวนี้เป็นชา มะกำหรือว่าชากาขาว ที่ลดน้ำตาลในเลือด ช่วยกระตุ้น น้ำลายขับเสมหะนะครับแก้ตับอักเสบ กระชุ่มกระชวยนะครับแก้ปวดศีรษะหน้ามืด หรือว่าจะเป็นแก้ร้อนในบำรุงหัวใจชุ่มชื่น ชากาขาว สนใจก็โทรศัพท์เข้ามา แต่ละผลิตภัณฑ์นะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ต่อทุกทุกท่านนะครับ ครับท่านสนใจติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เก้า แปด สาม แปด สาม สาม ห้า สาม